สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับวันนี้วันพฤหัสที่ 17 มิถุนายนนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ อาทิตย์นี้บอกตามตรงเลยหุ้นไม่เป็นที่น่าพอใจเลยจีนอาจจะมีเด้งบนล่างบ้างแต่มันไม่ต่อเนื่องครับ ปกติถ้าวันนึงเจาะทั้งเช้าทั้งบ่ายว่าไปอย่าง จีนเมื่อวานนี้ ยังสลบอยู่ครับจีน เมื่อวานสลบ บ่ายก็ 8มันไม่มา ต้องขออภัยครับขออภัยจริงๆเนาะถ้าคิดจะรักคิดที่จะตามพิจารณาดีๆก่อนตามเนาะอันไหนที่เดินผมก็จะบอกอันไหนที่ไม่เดินก็ต้องเตือนกันก่อนนะครับ จะว่าเอะอะอะไรเอ๊ะให้ตามให้อัดนะครับไม่มีนะครับ ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ และ กดติดตามไว้เนาะโอเคครับจีนเช้าจีนเปิดบวกครับแต่ตอนนี้ลงลบที่ผมคิดลบนะครับ ไม่ขอประทานโทษครับจีนมันเปิดลบแต่ตอนนี้ขึ้นไปบวกผมคิดที่บวกนะครับ จีนเด่น9ครับจีนเด่น9ก็เผื่อ6ครับกระดก น่าจะเป็นท้าย9ท้าย6ผมว่านะครับ29 39 49 69 89ครับโอเคครับ100ยังชอบ3บนอยู่ครับยังชอบ3บน ชอบอยู่2คู่ครับเพราะว่ามันปิด3แต้มมา2วันแล้วผมก็จับคู่ที่3แต้มนะครับ49 56แล้วก็6976ครับ ถามว่าอะไรคือ3แต้มก็คือบวกกันแล้วได้13ครับแล้วเราเอาแค่หลักหน่วยนะครับ76ก็3แต้มก็จับประมาณนี้ครับลองยังไงลองพิจารณาก่อนที่จะตามเนาะชอบตามไม่ชอบผ่านไปนะครับเดี๋ยวมาเจอกันฮั่งเส็งนะครับฮั่งเส็งเมื่อวานนี้ก็ เช้าพิกัดเด้งบ่ายก็สลบครับบ่าย มาเดี๋ยว8บนนะ ครับพิจารณาดูครับสวัสดีครับผม